อ่าสบายดีตอนเช้าเนาะ มื้อนี้แม่นวันที่สามเมษาปีสองพันยี่สิบ เนาะ Ailao YouTube ได้ออกอากาศอีกเทื่อนึงเนาะ อันนี้เพื่อเป็นการรณรงค์เนาะกักกันตัวเองอยู่บ้านเนาะเพื่อต่อต้าน โรคระบาดโควิด สิบเก้า ต้องห่างไกลจากสังคมเนาะ อ่ามื้อนี้อ่า ตอนเวลาเช้าๆเด้เนาะ แต่เป็นว่าหลังจากตื่นมาแล้วปั้นข้าวเช้าแล้วก็ Ailao YouTube นี่ จากที่ว่ากักกันตัวอยู่ คนแหละอยู่เฮือนสั้นซีเนาะ ตื่นมาแล้วโอ้ยหงอยหงอยหงอยมูจักเชียนหยังก็เลยว่าเอาแอบซองลงมาแอบลงมา หลังบ้านเนาะหลังบ้านแอบลงมาหลังบ้านนะ ว่าหลังบ้าน แล้วแม่นว่าเสือนี่เสือแอบลงมาหลังบ้านข้างที่สอง เนาะ เอา อ่าเพื่อสกัดกั้น อ่าต่อต้านโรคระบาดโควิด สิบเก้า แมนห่างไกลจากสังคม กักกันตัวอยู่บ้านแมงเป็นกันดีที่สุดเด้อพ่อแม่พี่น้องชาวนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือพ่อแม่พี่น้อง สปปลาวก็คือพ่อแม่พี่น้องชาวลาวหรือว่าชาวต่างประเทศที่อยู่ทั่วโลกเนาะ เอาอันนี้ข้าพเจ้าจะ แนะนำ เนาะอันที่ว่าเห็นอยู่นี่ละแม่นว่ากกไผ่เด้อ กกไผ่ อันกกไผ่นี่อันน่ะ บ่ได้เกิดตามธรรมชาติเนาะ บ่ได้เกิดตามธรรมชาติข้าพเจ้านำมาปลูกเอง ถือว่าไปซื้อนอมันจากอันนะ เพิ่นขายตอน งานบุญ อันปราบห่ออยู่หนองคาย อันเบื้องต้นก็ มันนอน้อยๆราคาประมาณสองร้อยบาทนี่แหละ คิดว่าอันสิเอามาปลูกเพื่อให้มันงามมันนอน้อยๆซั่น เบี้ยมันหั่นน่ะ เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าหน่อไม้หวานเด้อหน่อไม้หวานเด้อเพิ่นหักบ่บอกว่ามันกกใหญ่ส่ำใดเฮาละคือว่ากกน้อยๆหน่อน้อยๆจ่อยๆคือกกสังไพหั่น คือกกไม้ไหลหั่น บ่ สี่ห้าปีนี่ปีที่ห้านี่นะเอามาปลูก โบมันขึ้นแล้วมันอ้ำเป็นฝุ่มบากใหญ่ อันนี้ยังมันยังตัด เป็นจำนวนหลายนี่ เบิ่งนอมันนี่ซ้ำบีแข้งนี่ เนาะ เอามาเฮ็ดแกงหน่อไม้นี่โตโทโทโทหวานมหาหวาน ใส่ยานาง ที่ว่า Ailao YouTube อันทายทอดให้เบิ่งอยู่หน้าบ้านแล้วยานางกับยานางธรรมชาติ บ่ได้มี นั่นนะปุ๋ยมีฝุ่นใส่ เนาะ หน่อไม้กับหน่อไม้ธรรมชาติบ่เคยมีปุ่นบ่เคยใส่ฝุ่นบ่ บ่เคยใส่ปุ๋ยบ่เคยใส่หยังนะ แต่ฝุ่นคอกนี่ก็ยังบ่ได้มาใส่ เนาะ มีแต่อันสำคัญเด้อสำคัญเป็นน้ำ น้ำนี่หยอดลงตลอดแหล้ว ฉันบ่ได้กินจะตายหมดเนาะ นี่นะ ตายเบิดนี่ หยอดน้ำตลอด เนาะ เนาะอันกอเดียวนะกินนะจนบ่ไหว เนาะ จนมีพี่มีน้องมาเอาไปกินเขาก็บ่ค่อยได้กินดอก กันว่าที่ขายบ่ขายดอกอันนี้เขาเฮ็ดไว้แบบธรรมชาติ พี่น้องพี่นุ่ง หลายคนก็ได้ มาเอาไปกินเขาเจ้าก็ว่าโอ้แซ่บเท่ว่าหวานจอยจอยฮอดแหนงมันนออัน ออกจาก อัน อันนะกกมานะ มันก็ยังหวานแซ่บเห็นบ่เห็นบ่ ข้าพเจ้าเปิดน้ำเห็นบ่ มันจะเปิดน้ำพุ่มอยู่ตลอด นี่นะ จะเปิดน้ำพุ่มอยู่ตลอด นี่นะ น้ำก็ใส่น้ำบาดาลดอก อันนี้คุณ คุณ เสียงน้ำไหมเสียงน้ำ ตอนนี้มันยังพอ ปงเถือ ปงมาเท่าใดก็บ่พอเห็นบ่ห้อยห้อยเพิ่นซับไปกิน เหลืออีกบ่พุ่นละ มีผู้มาเตรียม มีผู้มาเตรียม <laughs> เอาไปกิน <laughs> พุ่นเดี๋ยวมันดอกเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมีหนอมาแล้วเห็นบ่ เริ่มมีหนอมาแล้ว นี่แหละเพิ่นว่า อ่า สาว สาวนครหลวงเวียงจันทน์เนาะอยู่ในเมืองถึงแม่นว่าเพิ่นบ่มี อ่า อันที่ว่าอันแซ่บแซ่บซอยซอย คือกับเพิ่นอยู่ชนบทต่างแขวง หันเอ้ยเฮาก็พอมีอยู่เฮาก็อิสาเพิ่นอยู่อัน หันน่ะอันจุจีขี้งัวขี้ควายกับไข่มดแดงบ่ขี้ปอกขี้ปอมบ่หันน่ะแมงกีดอกแมงกีนุนตากระตอกตากระแตน หันน่ะ หันน่ะอันนั้นหันน่ะอิสาเพิ่น ข้าเจ้าก็ได้ไปกินอยู่หันตอนสมัยโอ้ยยังหนุ่มอยู่ ไปต่างแขวงไปเฮ็ดเวียกต่างแขวงก็ได้กินได้นั่นแล้วโอ้ยคากทอดนี่กรอบ ยำบวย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  แก้มเบียร์แก้มเหล้าเนาะอันนั้นสมัยสิบกว่าปีหลังพูน อันนี้บ่ได้แล้วอันนี้นะ Ailao YouTube นี่ เป็น ไดโนเสาร์แล้วเนาะ เป็นไดโนเสาร์แล้วก็เบิดเท่านั้นแหละ แขวก็เจ็บ ปันดงก็ขึ้นยางก็บ่ได้ ยางก็ยางกระดกกระเดกกระดกกระเดกป่าเด็กน้อย ย่างไวบ่ได้ คันย่างไวนิดนึงกับปันดงขึ้นรู้แล้ว อย่าสุมาท่วงกันแบบอันนี้ เอ้ยตื่นงูเห่าจะตายกูแลนแล้ว ปันดงขึ้นรู้แล้ว บ่ได้มาท่วง ผู้เฒ่าเห็นว่า เด้ออันนี้โกกหมาก อันนี้โกกหมากอันนั้น โกกหมากกระทัน ก็เอามาปลูกพร้อมกันนี่แหละ ปีสมิธโดหน่วยฮาวนี่ หน่วยบักใหญ่ เนาะ บัดเดียวนี่ เป็นมากแล้วแต่ว่าเป็นแมงมด <laughs> บ่ได้กินบัดนี้ แมงเบิด อันก็มากระทัน เอาปลูกไว้งามวันวันนั้นดอก เด้อนี่บักหวดก็มีเด้อ บักหวด หวดเอ้ยบ่อึดบักหวดนี่นะ อย่านางก็บ่อึด อันนี้กลมบักกลมบักเกียงลาว บักเกียงลาวแต่ว่า มันตายตายหลายต้นแล้วขนาดหดน้ำเห็นกับบักเกียงมี เนาะ บักม่วง นี่นะ บักม่วงนี่ นานาสนิท สัปปะปิบักม่วงเขียวเสวยบักม่วง สามสี่ฤดูบักม่วงหกลอกบักม่วง อันนั้นนะ อันดอกไม้ เด้ออันนี้ไม่ยังนี่ ทานปูหู อ่า อันนี้แม่น เด้อ ลังคนเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิตอบเลยอันนี้เด้ออันนั้นเด้อเพิ่นเพิ่นผู้ฮู้เด่นผู้เพิ่นกสิกรรมเพิ่นเฮ็ดปลูก นะ อันนี้แม่นกกมักพริก เด้อกกพริกไทย โอ้ยบักพริกอันบักเผ็ดเด้พริกไทย พริกไทยสีขาวเด้อนี่ สีพริกไทยสีขาวเขาเจ้าเขาเจ้าก็เคยเอาพริกไทยสีดำมา ปลูกตาย มันตายเพราะอย่างเพราะว่าผู้เพิ่นมาตัดหญ้าให้หนะเพิ่นบ่เบิ่งเพิ่นบ่เห็นไปตัดมัน ทวีมันปลูก ปลูกอยู่ต่ำเนาะตัดมันตัด บัดนี้ข้าพเจ้าตัวนี้มัน ก่อตันหุ่นเห็นบ่ ตันบ่ให้มาตัดถึกตัดถึกเพิ่นก็ยังเด้ขึ้นไปเทิงหุ่นใดตัดเด้ เนาะ อันนี้ก็ตัดถึกซื่อนึง คือว่าสิตายแล้วก็เลยว่าโอ้ยยังว่ามันมีชีวิตรอดอันนี้ก็สี่ห้าปีแล้วนี่ยังบ่ทันเป็นมากสร้างมันปลูกไว้เบิ่งไว้แยง เนาะ นี่หมกม่วง ม่วงเด้อนี่เด้อ หมกม่วงบ่บ่เป็นหมกม่วงนานาสนิทเด้อ แนวละต้นแนวละต้น เอามาปลูกเป็นตัวอย่างซื่อๆนี่นะเดี๋ยวจื้อบ่ได้ละ สี่ห้าปีละเห็นบ่สี่ห้าปีมันยังซ้ำนี่เพราะว่าดินมันบ่งามดินอยู่ในเมือง มันมีมันเขาเอิ้นว่ามันมีเสี้ยนดินพันพัสับ ศัพท์คนพื้นบ้านมันมันมีเสี้ยนดินแล้ว มันมันบ่ค่อยงามเนาะอันนี้ แต่ว่าเขาอาศัยว่าเอาน้ำโหดมันถูกมือถูกมือยามยามแรง แต่ว่ายามฝนนี่ก็ปล่อยให้มันเกิดตามธรรม น้ำมันอยู่ธรรมชาติ เอา ดิ อันนี้มันหมาก อันนี้เด้อเบิ่งให้แด่ทานผู้ฮู้ อันนี้ ข้าพเจ้ากับแต่กี้จืออยู่สี่ห้าปีหลังหันเวลามาปลูกหันพอไปซื้อเพิ่นมาเพิ่นก็บอกดิ อันนี้จักแม่นกกหมักลำไยกกหมักอันลิ้นจีหรือว่ากกหมักเงาะสามอันนี้นี่แหละหมักลำไยนี่อาจจะบ่แม่นแล้วนี่นะ อาจจะเป็นลิ้นจีหรือว่าเงาะนี่นะ คันบ่แม่นลิ้นจีก็แม่นเงาะเนาะ อันนี้นี่ลำไยนี่ อันนี้ลำไยแท้อันนี้ ลำไยเชียงใหม่นี่นะ พันธุ์เชียงใหม่นี่ อันนี้ลำไยแท้เนาะ อันนี้นี่เบิ่งให้เดจักแม่นเงาะหรือว่าแม่นลิ้นจีเนาะ ยัง จื้อบ่ได้แล้วสี่ห้าปีแล้วความทรงจำมันบ่อยากได้ <laughs> มันหลง เนาะ จื้อให้ได้เด้อ อันนี้ต้นกล้วยหมูสีโอ้สิได้สมัยสองสามปีหลังหั่น บักกล้วยหมูสีนี่หน่วย มันบากใหญ่สุดท้ายมันตาย เขาว่ามันมันมีมีมีด้วง มีด้วงด้วงด้วงยอด กล้วยกินโอ้ยสิได้เอามาแต่เชียงขวางพี่น้องเชียงขวางให้มาปลูก โอ้ยกินจนบ่ไหว มันหน่วยมันบ่หน่วยน้อยๆเด้มันหน่วยซ้ำหน่วยอันบักพร้าวเอิ้นซ้ำหน่วยอัน บักกล้วยอันหอมบักกล้วยง่าวอันซ้ำกับสองหน่วยหุ่นโฮมกัน แต่บ่ได้ ตอนนั้นก็บ่ได้ถ่ายรูปบ่ได้หยังมีถ้าเออถ่ายรูปไว้อยู่แต่บ่ได้เฮ็ดวิดีโอวิดีบ่ได้บ่มีเวลา ตอนนี้มันมีเวลาเพราะว่ากักกันตัวอยู่บ้านบ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยังเด้อเบิ่งให้เด้อผู้ฮู้เด้อ อันนี้มันกก อันนั้นเงาะหรือว่ากกลิ้นจีเด้อ ช่วยเบิ่งให้แด่บัดนี้มานี้มาข้างๆนี่แหละ ระหว่างแยกกันสอง สองต้นนี่แหละอันนี้ก็จักแม่นเงาะหรือว่าลิ้นจีนี่นะ ยังบ่ฮู้นี่นะ เนาะ ข้าพเจ้าเดาๆนี่ตัวนี้อาจจะแม่น เงาะ เนาะ โอ้ยมันตกบ่ได้หรือว่าลิ้นจี คันอันนี้แม่นลิ้นจีอันนี้ต้องเป็นเงาะ เนาะคันอันนี้เป็นเงาะอันนี้ต้องเป็นลิ้นจีเห็นบ่ มันนะ มันละบ่บ่สามารถที่จะสรุปหรือว่าเว้าว่าจะที่ว่า ว่าเว้าลบไปลบมาเหมือนจะให้ผู้ฮู้แล้วบอกนี่นะนี่นะคือคือลำไยนี่จังนึงก็คือกับลำไย ตอน สองสามทิศหลังหันแมงแข็งบากหลายๆยังบ่ทันได้มาทายซ้ำมาทายบัดนี้เบิดแล้วมันมันลมมาแล้วมันปิวมันหนีเบิด สิได้เอามีโอกาสหน้าอยู่ค่อยสิ ถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะ อันนี้แม่นหยังอันนี้นี่ <laughs> บอกผู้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 เพิ่นฮู้เพิ่นบอกแล้วไม่หยังไอ้แน่ อันนี้นี่มันล่องกล้องเด้อหมากล่องกล้อง หมากล่องกล้อง เด้อ ล่องกล้อง หมากล่องกล้องยังบ่ทันเป็นหมากห้าหกปีแล้ว เด้อ อันนี้ลำไยอันนี้นะ ครับเจ้าพอจือได้อยู่ลำไยเชียงใหม่นี่นะ ยังบ่เป็นยังบ่ทัน ยังบ่ทันได้เป็นหมากจักกกเดี๋ยวนี้ฮะนะ ปีหน้าคือสิเป็นปีหน้าเป็นแล้วสิทายให้เบิ่ง เนาะเห็นบ่ ความแตกต่างกันระหว่างลำไยกับอันนี้นี่นะ เห็นบ่อันนี้มันหอยอันแมงแคงกินนี่เห็นบ่ เห็นบ่ยอดมันเห็นบ่ ใบมันซอยซอยซอยแมงแคงกินเลย เจ้าไหนมันมีอีกละก่อนสิฝนตกนี่ มันมาเกิดมาอีก ยุบยับยุบยับยุบยับเลย มันกินมันมาไข่ใส่แล้วมันก็มาเกิดกินไป บางสองสามมือพายุมาดิ พายุมาแล้วมันก็เลยว่า พัดหนีวัด ตายหมด หนีได้ตายได้เกิดใหม่ เอาอันนี้เด้อบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ไม่ยัง <laughs> อันนี้นี่ข้าพเจ้านี่ ห่วงแหนหักมันที่สุด ถนอมมันที่สุดอันนี้นะ ถนอมมันที่สุดเด้อดีเด้อ นี่เด้อถนอมมันที่สุดนะขนาดเพิ่นซี มาหานต้นน่ะนะบักต้อง เห็นบ่ห้อยเพิ่นหาน มาฮอดดีแล้วบอกเพิ่นหยุดบ่ต้องหานมันสิหักลงใส่ต้น อันนี้คอย เห็นบ่ บ่ได้เด็ดขาด ถนอมที่สุดแล้วปลูกเสี่ยวมาปลูกใหม่ส่วนมันสิเกิดได้ซ้ำนี่บ่ของคอย ห้าหกปีนะส่วนที่มันได้นะ เขาสิตายก่อนแล้ว นี่นะอันนี้ กกหมากละมุดเด้อกกหมากละมุดอยู่เมืองไทยเพิ่นก็เป็นของธรรมดาเนาะ เพิ่นถือเอ้ยหมากไม้นี่ของธรรมดาดอกอยู่บ้านข่อยบ่อึดอ่าบ้านเจ้าเบิด อยู่เฮือนข่อยมีต้นเดียวข่อยทนุถนอมที่สุด อืม เอา นี่ เห็นบ่เบิ่งหมากม่วงเห็นบ่อันนี้หมากม่วงแต่โดนสมองอกร่องแต่สมัยใดเพิ่น ปลูก แต่นั่น อันนั้นลูกข้าพเจ้ายังพ้นเกิดพุ่น หรือลูกข้าพเจ้าก็ อยู่หลักสองหลักสามนะคือเอาแหละ อันเห็นไกลๆได้เนื่องๆตกไม้เตะขาเด้อเด้อ อันเด้อ ไม้เตะขาเด้อนี่เด้อ นี่นี่เตะขาเลย นี่เบิ่งเอา เนาะ แต่ขานี่เบิ่งเอา เอาสิให้เบิ่งตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนี่บายหลายคนสิบ่ฮู้เด้อ สุดท้ายนี่ สุดท้ายหลายคนก็สิบ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นทานผู้ฮู้เพิ่น จะฮู้ดี อันนี้เป็นหยังเป็นหมากอีหยังอันนี้ฮะนะ หมากอีหยังเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ สาวนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือพ่อพี่น้อง สปปลาวก็คือสาวพี่พ่อแม่พี่น้อง ทั่วโลกนะ อันนี้เป็นหมากอีหยังตอบให้เด้ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาให้เด้ เนาะ สิบ่บอกดอกตัวนี้นะ ว่าเป็นหมากอีหยังนะ เนาะ กกอีหยังนะ เนาะ กกอีหยัง นี่ไฟร่วมมันเห็นบ่ อันนี้สิเว้าให้ฟังเรื่องไฟร่วมโอ้ยสิได้กกไม้ตายหมดยอดไฟร่วมนี่แหละ สร้างมันเถาะตายเขาก็เฮ็ดปลูกไม้แต่มันเหลือให้กกหนึ่งมันดี เขาก็ภูมิใจแล้วเห็นบ่ ตายคากกเลยหมากมันก็ตายคากก เห็นบ่ ตายนี่กก เอาผู้ใดผู้ฮู้ครับ ตอบให้ข้าน้อยเด้ว่าเป็นหมากอีหยัง เนาะ เอา ขอยุติก่อนเพราะว่าย่านมันแบตมันเบิดมันสิอันน่ะตัดตัดแล้วมันบ่เซฟโอ้ยเวียนอีก ถ่ายสิบเทื่อเศร้าเทื่อก็บ่ได้ นะ ตอบให้ทานนี่เด้อว่าเป็นหมากอีหยังกุกอีหยังนี่นะ